โอ้โห นี่ฮะ วันนี้เราแว้น แว้นมาจากตัวเมืองครับ มารับที่สนามบินนะครับผม ไปลุยพี่ลุย ไม่เปิดเลย วันนี้วันแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเส้นทางเปิดป่าวันแรกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ค่อยหิวเลยนะ
ไม่ค่อยหิว
โอ้โห คำเดียว
Okay.
อันนี้ข้าวเที่ยงใช่ไหมฮะ เป็นอะไรฮะพี่ ขาหมูนะ โอ้โห พูดไม่ได้เลยไข่เต็มปาก นี่ครับข้าวเที่ยงเรานะฮะ ก่อนเราจะเดินขึ้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเลยฮะ อ่าเซฮายอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นนะฮะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดี
ใช่เที่ยงเที่ยงแปดนาทีครับผม
ทำเวลาโคตรดีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเริ่มเดินขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็น อุ๊ย นี่ ป้ายนะครับ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ
ใช่ครับ
ระยะทางทั้งหมด แปดพันห้าร้อย เมตรนะฮะ หรือ แปดกิโลครึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนทางเดินขึ้นก็จะนี่เลย ข้างในนี้นะครับ เดินตรงเข้าไป
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
เขาว่ากันอย่างนั้น แต่เราคงจะ
ใช่ ห้าชั่วโมง
<laughs> ตอนนี้เวลาเที่ยงเท่าไหร่พี่เดี๋ยวดูเวลา
เที่ยงแปดเก้านาทีแล้วฮะ
เที่ยงเที่ยงเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่าเราจะถึงลานกลางเต็นท์กันตอนกี่โมงนี่นะครับ ให้ดูเวลานะครับอ่าพร้อมไหมพี่
พร้อมก็
ลุยครับผม ไป ครับผมรายงานสถานการณ์ตอนนี้ เราเดินมาได้ สามจุดแปด กิโลนะครับผม แล้วก็ความสูงตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตร อุ้ย หนึ่งพันสามร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับผม ทางตอนนี้ยังเดิน ชิวๆอยู่นะครับ ลาบๆ ลาบอยู่เรื่อยๆ ยังไม่ได้แบบ หนักหน่วงสักเท่าไหร่ ถือว่าชิลครับ ทางเริ่มต้น สามสี่ กิโลแรกที่เดินมา แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทางมันแฉะครับทุกคน แล้วมันก็ โคตรลื่นเลย โดยเฉพาะรองเท้าผม เอาไม่ค่อยอยู่เลย สตั๊ดดอยตรงเนี้ยเฟี้ยวสุด โอ้ดูวิวสองข้างทาง ทางเดินนี่ก็เล็กๆ นี่ทุกคนทาง แม่งเจอวิวแบบเนี้ยตลอดทางเลย ว้ายเดินเร็วไม่ได้ลื่น ทางแม่งโคตรสุดทุลักทุเลดี ทั้งโคลนทั้งลื่นครับ แล้วก็ เข้าสู่ป่า ดงดิบอีกครั้ง ตอนนี้เราเดินมาเท่าไหร่แล้วครับพี่เบิร์ต
สี่จุดสามกิโลครับ
สี่จุดสาม กิโลความสูงอยู่ที่
ความสูงอยู่ที่พันสามร้อยสามสิบ
พันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ระยะทางทั้งหมด แปด กิโล เราเดินมาแล้วครึ่งทาง สู้ต่อไปทาเคชิ เชียงดาวครับ ดอยหลวงเชียงดาววันเปิดป่า วันแรก ทางก็จะประมาณนี้นะฮะ เราเดินมานำหน้ามาก่อนนิดนึง ทางก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือเปล่าวะ แต่คนข้างหลังเรานี่ดิ <laughs> เราสไลด์ดินไว้ให้เขาแล้วเรียบร้อย
มันมีทุกก่อนหน้า
อ๋อ เราเดินมาชั่วโมงเท่าไหร่พี่เบิร์ต ชั่วโมงครึ่งปะ
ครับ ได้เหงื่อแล้ว บ่ายสองครับ
Let's go อัปเดตต่อครับ เห็นวิวแม่งสวยแล้วก็เลย ดูนะครับ มันเป็นร่องภูเขาสวยมากอะ โอ้โห สมคำล่ำลือเลยว่ะ ตอนนี้เราเดินมาสองชั่วโมงครึ่งพอดี ระยะทางทั้งหมดเจ็ดโลหนึ่ง ความสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล สุดยอด สวย หาเรื่องพัก หาเรื่องพักก่อน เออ สวยสวย วิวข้างหลัง โอ้ ลมเย็นดี อากาศเริ่มเย็นแล้วครับตรงนี้
ขอตากลมแป๊บนึงฮะ
เฮ้ยผึ้งก็เยอะเหลือเกิน โอ้ข้างหลังสวยมากเลยทุกคน นึกว่าหนังเดอะลอร์ดมาถ่ายทำแถวนี้ เทือกเขาเอลได้พี่เดี๋ยวตามขึ้นไปครับ
ครับ ใหญ่กว่านี้นะ
นี่ครับเราเจอแล้วฟอสซิลหินเอ้ย ฟอสหอย ฟอสซิลหอยเออเมื่อก่อนที่นี่นะครับเคยเป็น เมืองใต้ทะเล มาก่อน โอ้ดูอยู่ข้างหลังครับ นึกว่าเอลนะฮะ นึกว่าดูเดอะลอร์ด ตอนนี้เรา ขึ้นมาได้ประมาณแปดกิโลกว่าๆแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับเริ่มชื้น ผมคาดว่า ไม่เกินครึ่งชั่วโมง น่าจะถึงลานกลางเต็นท์แล้ว ใช่ไหมครับพี่เบิร์ต
ใช่ครับ
เพราะว่าแรงมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
ถูกต้องครับ
<laughs> เอ๊ะ โอ้ตรงไหนพี่ ทิ้งเป้ก่อนเลยอันดับแรก
นะครับ <laughs> นุ่มครับ นุ่มหญ้านุ่ม
แบตเตอรี่เกือบหมดปลอก ไม่ใช่แบตกล้องนะ
คน
แบตคนนะ โอ้ย ตั้งแต่ เสร็จแล้ว รู้สึกสบาย ฟินมาก แล้วก็ เดี๋ยวเรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับก็จะอีกสักพักเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปบนยอด ไปชม พระอาทิตย์ตก นะครับบนยอดดอยหลวงเชียงดาว โคตรสวยเลยอะ ตอนแรกเราคิดว่ายอดนี้ น่าจะไม่ใช่ น่าจะยอดนู้น โคตรสวย โห สวยสวย โหพี่เบิร์ด นั่นเป็นแสงสีทองอ่ะ โอ้ยังไม่ถึง เนินนู้นเหรอ นี่ครับทุกคน ยอด ดอยหลวงเชียงดาว สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ สมคำล่ำลือครับทุกคนมันเหมือนเทือกเขา ที่เราดูในหนังนะเทือกเขาเอล แบบคล้ายๆเลยอะทุกคน สุดยอด สวยมาก เมื่อกี้ขึ้นมาเจอตรงนี้จะเป็นพระอาทิตย์แสงสีทอง โคตรสวยอ่ะ วันนี้เราตั้งใจขึ้นมา ดูพระอาทิตย์ตก ที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว แต่ ฟ้าปิดครับ อดดูพระอาทิตย์ตก แต่พรุ่งนี้เช้าเรายังมีลุ้น พระอาทิตย์ตกพรุ่งนี้เช้า
พระอาทิตย์ขึ้น
เออพระอาทิตย์
พรุ่งนี้ต้องมาอีกเหรอ
ไปแล้วตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น
กางเต็นท์บนนี้ได้ไหม เราค่อยลงไป
ขอคิดก่อนนะว่าพรุ่งนี้เช้า จะจะขึ้นมาไหม นะครับเรากำลังจะกลับ จากการชมพระอาทิตย์ตกนะ ข้างล่างนะครับ โอ้เรียงกันเป็นแถวเลย
นอนตรงนี้เลย ซักแห้งเลย
เอ้ยไม่เป็นไร เราก็อับอับกันอยู่ในนั้นแหละ
อาจจะล้างหน้านิดนึง ไปลองรีบ
ว้าว ลงไปเลยไหม
อุ้ย แต่จริงๆอ่ะวันเช็ดแล้วนะวันไปเช็ดมือมาแล้วข้างในเต็นท์ ผู้ปลอบใจทุกคนแหละ เอาโปรตีนไป
ใช่ครับ เดี๋ยวคืนนี้ระบมแน่นอน
จริงๆมี
สามชั้นเน้นๆนะครับไม่กินเนื้ออย่างอื่นเลยนะ <laughs> กินแต่สามชั้นนะ บาร์บีคิวเมลอนนะครับมัชเมโล่ไม่ใช่เมลอน <laughs> บาร์บีคิวมัชเมโล่ครับ
เดี๋ยวเมลอนมาไง เหมือนจะหิวเมลอนแล้วล่ะ ได้ยัง
และเราก็ มาถึง จุดชมวิวตอนเช้านะครับ ที่ยอด ดอยหลวงเชียงดาว เดี๋ยวเราจะรอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาได้สามชีวิตครับ ไม่น่าเชื่อ เราขึ้นมาก่อนเพื่อนเฉย <laughs> ตอนนี้หมอกเต็มเลยทุกคนข้างหลังเลย เดี๋ยวรอสายๆนะเดี๋ยวจะเห็น ตอนนี้มันยังมืดอยู่ แต่ว่าพระจันทร์เต็มดวงครับ นี่ พระจันทร์แบบสว่างไสวมากครับ สวย รอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน โอ้โห สมคำล่ำลือ อยู่ในถุงเลย สวยมากเลย อ่า นี่แหละครับผม ทั้งหมดก็จะเป็น วิวดูเอ่อพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ ที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว สวยงามสมคำล่ำลือจริงๆครับ คือแบบ แม่ง ไม่รู้จะบรรยายไงทุกคนมันสวยมากจริงๆมัน มันคุ้มอ่ะ ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะฮะ
พอดีนี่มาเป็นพ็อปถือถ่ายเฉย
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเตรียมตัวลงละ
ที่แรกจะเอาสองเมตรมาแต่ตัวมันใหญ่ไปแล้วไม้มันเล็กครับ
เราก็จะไปทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็เก็บของ
เลยมันกลัวจะไม่ balance
แล้วก็ ลงกัน นี่ครับ อันนี้จะเป็นจุด เอ่อ สูงสุดที่บอกเป็นป้ายอยู่ตรงนี้นะครับ โห ทะเลหมอก ไม่ใช่หมอกด้วยก้อนเมฆ มันคือเมฆ
เมฆไหลแรง
สวยมาก ไปครับลงกัน
พูดแล้วตรงนั้นหนามเยอะมาก
นี่นะครับ ลานกางเต็นท์ของเราอยู่ตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหม
เออผมเพิ่งเห็นนะ
เออเพิ่งเห็นเหมือนกัน
เมื่อวานก็ไม่เห็นครับ
นี่ลานกางเต็นท์เราอยู่ตรงนี้ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรา วันนี้ผมพา เดินมาดูห้องส้วมก่อนจะกลับนะครับ เป็นห้องส้วมที่อยู่บนดอยหลวงเชียงดาวนะฮะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดินมาจากลานกลางเต็นท์นิดเดียว นะครับนี่ก็คือห้องสุขา ชั่วคราว นะครับ มาดูข้างในกัน มันก็จะเปิดประทุนอย่างเงี้ยนะ เวลาใช้ก็จะประมาณนี้ติดเข้ามาปึ๊บแล้วก็ มันจะมี นี่ เก้าอี้แบบนี้นะครับที่พี่เขาให้เราใช้กับถุงดำสอดขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็จะ นั่งมันลงไป แต่ วิว มันก็จะเป็นอย่างนี้ เปิด เปิดประทุนอย่างนี้ เออนะ โล่งโจ้งดีปะล่ะ โคตรเฟี้ยวนะครับหลังจากที่เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ออกไป นะ ใส่ถุงมัดปากเรียบร้อย เราก็จะเอาไปโยน ทิ้งตรงนี้หนึ่งหลุมแล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่งหลุม โยนทิ้งได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของเราบนดอยหลวงเชียงดาว <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บกระเป๋าเสร็จก็จะลงกันละนะครับ ไปครับ ภารกิจของเราในวันนี้ดอยหลวงเชียงดาวก็จะเสร็จสิ้นแล้วไป เราเริ่มเดินทางแล้วครับเป็นเวลาเท่าไหร่ครับเราจับเวลาดีกว่า
เก้าโมงยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
เก้าโมงยี่สิบห้าโอเคครับเราเริ่มเดินลงจากลานกลางเต็นท์นะฮะกับสี่สหาย
เป๊ะๆ
<laughs> ขึ้นก็ทีหลังขากลับก็ลงทีหลังอีกเหมือนเดิมฮะ แล้วเราจะมาดูกันว่าเราจะไปถึงข้างล่างตอนกี่โมง ลุย อ้าวเจอแล้ว <laughs> พี่เขาบอกเชิญ อึ๊บ โอ๊ยหนาว แฮ่ รอด ตอนนี้เราลงมา ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบแล้วนะครับ เดินแบบตีนแตกมาก มีแต่คนบ้าเลือด บ้าจริง แต่วิวระหว่างทางคือแบบ ผมบอกเลยว่า คุณจะไม่ผิดหวังฮะ ใครมาดอยหลวงเชียงดาว คุ้มจริงๆฮะ
ที่การเดินกว่ากู
เฮ้ ถึงเลี้ยว ถึงแล้วเว้ย สิบเอ็ดโมงครึ่งพอดี นี่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เราใช้เวลาทั้งหมด สองชั่วโมงกับอีกห้านาทีนะครับ ถึงจุดเริ่ม เดินที่เราเดินขึ้นมาเมื่อวานนะครับ โอเค ถึงแล้วเรียบร้อยนะฮะ
มาถ่ายรูป
อย่าลืมนะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ ดูจากคลิปดอยหลวงเชียงดาวแล้วก็ฝากกดติดตามเพจโกโก้ทิปนะครับ แล้วก็เพจ I Can Trip นะครับ
โกโก้ทิปนะครับ
ฝากไหม อ่า โกโก้ทิปก็คือเป็นเพจ
เพจนำเที่ยวครับ
เพจนำเที่ยวฮะ ก็คือ
ใครอยากเดิน
ไม่ใช่เพจนำเที่ยวผมฝากด้วยครับเพจรู้แล้วผอม
แหมรู้แล้วผอมอันนี้เกี่ยวกับสุขภาพ
Okay.
ใครที่ดูแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้อง
รู้แล้วผอมของเยครับผม
ลาไปก่อนนะฮะ โชคดีเจอกันในทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ เย้